ลดให้เพื่อนๆก่อนเผื่อเพื่อนๆอยากได้เผื่อเพื่อนๆฟังครูวันไปนะคะแล้วควร พูดถูกใจเพื่อนๆอยากอุดหนุนครูวันสักหน่อยนะแปรงสีฟันที่บ้านก็รู้สึกว่าใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เป็นแปรงสีฟันกิฟฟารีนแพ็คคู่นะคะมีหลายสีให้เพื่อนๆเลือกนะคะอย่างในมือครูวันจะเป็นสีชมพูน้ำเงินนะคะสีม่วงสีเขียวนะคะถ้าที่บ้านมีสีคนแนะนำว่าซื้อสองแพ็คอย่างละสีอย่างนี้นะคะก็สีชมพูคุณแม่สีน้ำเงินคุณพ่อสีม่วงคุณลูกคนที่หนึ่งสีเขียวคุณลูกคนที่สองทำแบบนี้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆขานะคะแนะนำว่าสั่งให้ครบสีสมาชิกในครอบครัวก็จะดีเราก็จะได้ไม่สลับแปรงกันเนาะแปรงสีฟันกิฟฟารีนแพ็คคู่ตัวนี้ดียังไงเดี๋ยวครูวันจะมาเล่าให้ฟังขออนุญาตลดราคาในไลฟ์นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเผื่ออยากได้นะคะไปใช้ไปลองใช้เปิดใจสินค้ากิฟฟารีนลองเริ่มต้นที่ ตัวที่แบบยังไงเราก็ต้องซื้ออยู่แล้วจากห้างร้านต่างๆถูกไหมแต่ตัวเนี้ยซื้อแล้วถ้าเรายิ่งเป็นนักธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยเราก็จะได้สวัสดิการต่างๆหลายอย่างเนาะถ้าสมัครกับครูวันเดี๋ยวครูวันจะ มีรายละเอียดให้สนใจก็ก็ลองศึกษาดูนะคะซึ่งแปรงสีฟันกิฟฟารีนแพ็คคู่นะคะราคาในในร้านครูวันอยู่ที่แพ็คละเจ็ดสิบห้าบาทนะคะตก แปรงหนึ่งก็ไม่กี่บาทเองนะคะวันนี้